เอาอะไร
เอา ผมเอา อันนี้ครับนี่
อีหยัง
เอ้ย
บ่นี่ไหม
โอริโอ
หมูข้าวเหนียวใบเตยนี่ไหม
โอริโอโอริโอ
ฮะ ข้าวเหนียวใบเตย
มันมัก
ไอ้กินแซ่บเลยมันแซ่บอีหลี
ข่อยบ่มักจังหวะ
ตัวมักอีหยัง
นี่ข่อยมักโอริโอ
แนะนำเลยนี่ข้าวเหนียว
ข่อยมักโอริโอ
บ่อันนี้ไหม
บ่
ข้าวเหนียวไหม
ไอ้ยังมามักโอริโอไหมมักโอริโอมักโอริโอเข้าใจปะครับ ชอบโอริโออะไรเอาโอริโอ ชอบโอริโอเลยเอาโอริโอ
จบเหรอ
เอาโอริโอเด้อเอาโอริโอนะครับ
แนะนำมันอื่นไม่ให้เอาครับมักโอริโอ
เอาไหมเอาไหม
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.